หนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว The Power of Being Alone เขียนโดยอัมบาจิตรา อัมเบอร์ชิตรเป็นหนังสือที่เน้นเรื่องการสร้างพลังและความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น หนังสือเล่มนี้มุ่งเน้นการพัฒนาความเป็นอิสระ ในด้านจิตใจ และความสามารถในการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย และสามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้อย่างมีประโยชน์ หนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว The Power of Being Alone เน้นไปที่การสร้างพลัง ภายในตัวเองและการพัฒนาความมั่นใจในการใช้ชีวิต และการทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งพาผู้อื่นเนื้อหาของหนังสือแบ่งออกเป็นหลายส่วนที่สำคัญ ดังนี้ 1. ความสำคัญของการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียว ในที่นี้หมายถึงการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น หรือไม่ต้องมีใครคอยสนับสนุนเราตลอดเวลาหลายคนมักมองว่าการอยู่คนเดียว เป็นสิ่งที่แย่หรือเศร้าใจ แต่ในความเป็นจริงการอยู่คนเดียวคือโอกาสสำคัญที่ให้เราได้คิดทบทวน และเชื่อมโยงกับตัวเอง การอยู่คนเดียวช่วยให้เราค้นพบตัวเอง เมื่อเราอยู่คนเดียวเราจะได้ฟังเสียงภายในตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับชีวิตที่เราไม่เคยให้ความสนใจ บางครั้งการอยู่คนเดียวจะทำให้เราสามารถทบทวนความคิดและอารมณ์ที่เราไม่ได้รับรู้ในช่วงเวลาที่มีคนอยู่รอบตัว สิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าใจตนเองและความต้องการที่แท้จริงของเราได้ดียิ่งขึ้น การเป็นอิสระจากการพึ่งพาผู้อื่น เมื่อเราอยู่คนเดียวเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ตามความต้องการของเราเองไม่มีใครมาตัดสิน หรือลำดับความสำคัญให้กับเรา ซึ่งจะช่วยให้เรามีความเป็นอิสระ ในการตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจต้องการ การทำงานหรือทำกิจกรรมด้วยตัวเองจะช่วยให้เราไม่ถูกจำกัด โดยความคิดเห็น หรือการแทรกแซงจากผู้อื่น 2. การฝึกฝนความมั่นใจ การที่เรากล้าที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองนั้นเกี่ยวข้องกับการพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง และความสามารถของตัวเราเองการฝึกฝนความมั่นใจนี้ไม่จำเป็นต้องทำในทันทีแต่เป็นกระบวนการที่เราต้องค่อยๆ พัฒนาทีละขั้นตอน กล้าลงมือทำโดยไม่ต้องรอให้ใครช่วย การฝึกความมั่นใจไม่ใช่การพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่มันคือการกล้าที่จะเริ่มต้นทำผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน เมื่อเราเริ่มทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเช่น การตัดสินใจ หรือการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทาย เราจะเริ่มเห็นว่า เราเป็นคนที่สามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองได้ กระบวนการนี้จะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองแทนการพึ่งพาผู้อื่น ซึ่งจะทำให้เราเกิดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เมื่อเราทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเราจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และความสำเร็จ ซึ่งจะช่วยพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเอง การที่เรามีส่วนในการตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำ และในที่สุดก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น 3. การมองหาความสุขจากภายใน ในโลกปัจจุบันหลายๆ คนมักมองหาความสุขจากสิ่งภายนอก เช่นความสำเร็จในงานเงิน หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่ความสุขที่ยั่งยืนมาจากการรู้จักตัวเอง และการสร้างความสุขจากภายในใจ การรู้จักตัวเอง และพัฒนาความสุขจากภายใน เมื่อเรามีเวลาอยู่คนเดียว เราจะสามารถพิจารณาความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่าความสุขจริงๆ คืออะไร ความสุขที่แท้จริงคือการรู้จักรักและยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น เพื่อหาความสุข การไม่พึ่งพาผู้อื่นเพื่อความสุข บางครั้งเรามักจะรู้สึกว่า ต้องได้รับการยอมรับหรือความสนับสนุนจากคนอื่น ถึงจะรู้สึกมีคุณค่าแต่การเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขจากภายในจะช่วยให้เราไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น เพื่อรู้สึกดี การอยู่คนเดียวช่วยให้เราได้เรียนรู้วิธีการให้กำลังใจตัวเอง และสนุกกับการทำสิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มความสุขให้เรา 4. การเข้าใจและรับมือกับความกลัว หนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองคือความกลัวความกลัวในที่นี้อาจเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะถูกตัดสินจากคนอื่น หรือความกลัวจากการต้องเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย ความกลัวเป็นสิ่งธรรมดา หนังสือเน้นว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ทุกคน เราทุกคนต่างเคยรู้สึกกลัวในบางจังหวะของชีวิตแต่การที่เรากลัวไม่ควรหยุดเราไม่ให้เดินหน้าต่อไป การรับรู้และยอมรับความกลัวนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราสามารถก้าวผ่านมันไปได้การเข้าใจว่า ความกลัวเป็นแค่ความรู้สึก จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตัดสินใจด้วยอารมณ์ และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นใจ การใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน หนังสือเสนอว่าความกลัวไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ขัดขวางเราแต่สามารถกลายเป็นแรงผลักดัน ที่ช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคได้ความกลัวสามารถบอกเราถึงสิ่งที่สำคัญหรือความท้าทายที่เราควรเผชิญเพื่อเติบโต เมื่อเราเผชิญกับความกลัวและก้าวผ่านมันไปได้เราจะรู้สึกมีพลังและความภาคภูมิใจในตัวเองซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาความมั่นใจ 5. การเป็นอิสระทางอารมณ์ การเป็นอิสระทางอารมณ์หมายถึงการที่เราไม่ปล่อยให้อารมณ์ของคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกมามีอิทธิพลมากเกินไปต่อความรู้สึกหรือการตัดสินใจของเราการเรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพาความคิดเห็น หรือการยอมรับจากผู้อื่น จะทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นและทำให้เรามีความสุขได้จากภายในการไม่ให้คนอื่นควบคุมอารมณ์ของเราหลายครั้งที่เราอาจรู้สึกโกรธ ท้าหรือเครียดจากการกระทำหรือคำพูดของคนอื่น แต่การที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองจะช่วยให้เรามีความสงบ และไม่ตกเป็นเหยื่อของความรู้สึกเหล่านั้น หนังสือแนะนำให้เราฝึกคิดและทำงานจากสติไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เกิดจากปัจจัยภายนอกมาครอบงำการตัดสินใจ การสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ การที่เรามีอิสระทางอารมณ์หมายความว่า เราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมั่นคงไม่ว่าคนรอบข้างจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อเรา เมื่อเรามีความมั่นคงทางอารมณ์ เราจะสามารถทำสิ่งต่างๆ อย่างมีสติ และพิจารณาเหตุผลอย่างรอบคอบ โดยไม่ถูกดึงดูด ไปตามอารมณ์ชั่วขณะ 6. การค้นหาความหมาย ในชีวิต การค้นหาความหมายในชีวิตไม่ใช่การทำตามสิ่งที่สังคมบอกว่า เราควรทำหรือการแสวงหาความสำเร็จ จากภายนอกแต่คือการเข้าใจและพัฒนาตัวเอง ให้สามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายได้จากการเลือกสิ่งที่สำคัญและเหมาะสมกับตัวเอง การตระหนักถึงจุดมุ่งหมายของชีวิต หนังสือแนะนำให้เราเริ่มต้นจากการถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา การเข้าใจสิ่งที่เราคาดหวังจากชีวิตจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ตรงกับความต้องการและความเป็นตัวของตัวเอง การทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเป็นโอกาสที่จะทำให้เราค้นพบว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุข และมีความหมาย ซึ่งจะช่วยให้เราไม่รู้สึกสูญเสียหรือลังเลกับการตัดสินใจในชีวิต การเติบโตผ่านการทำสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง การค้นหาความหมายในชีวิตเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด และการที่เรากล้าทำอะไรคนเดียว ทำให้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาและเติบโต เมื่อเราลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยทำอยู่เราจะได้เรียนรู้ถึงความหมายของชีวิตที่ไม่เหมือนใครและเป็นของเราเอง หนังสือเล่มนี้เป็นการกระตุ้นให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระ ทั้งในด้านอารมณ์ และจิตใจสร้างพลังภายในตัวเอง โดยการกล้าที่จะทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง ทั้งการเผชิญกับความกลัวการอยู่คนเดียวการสร้างความสุขจากภายในและการค้นหาความหมาย ในชีวิตหนังสือชี้ให้เห็นว่าการที่เรากล้าทำอะไรคนเดียวจะช่วยให้เราเติบโตและค้นพบพลังที่เรามีอยู่ภายในตัวเองมากขึ้น